ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยแรงยังแรงต่อไหมคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เอ่อ ที่ถามคำถามยากจังเลย <laughs>
<laughs>
คืออย่างแรกครับ มันบวกมาสองวันติดแล้วหกสิบกว่า
อืมอืม
หกสิบกว่าจุดนะครับสมูลค่าการซื้อขายที่ปรับเพิ่มขึ้นมาวันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจจากระดับ
ค่ะ
สามหมื่น กว่าล้านขึ้นมาที่ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ และที่สำคัญคือเราก็เริ่มได้เห็นแรงขายของนักลงทุนรายย่อย ขายค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ การที่นักลงทุนขายย่อยขายค่อนข้างเยอะแบบนี้มันก็พอเดาได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นซื้อนะครับ ซึ่งหมายความว่าไม่สถาบันไม่ซื้อขายเพื่อเป็นหลักทรัพย์หรือนอกต่างชาติก็น่าจะเป็นซื้อนะครับในส่วนนี้มันก็อาจจะเป็น
ค่ะ
sentiment เชิงบวกได้ถ้าต่างชาติเป็นซื้อนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยคือผมมองว่าในเรื่องของซีเรียเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้นแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีความก้ำกึ่งมากขึ้นจากก่อนหน้านี้มีมีความเป็นไปได้ว่าจะลุยแน่แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีความก้ำกึ่งว่าอาจจะไม่ลุยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยบวกที่ดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะมีการปรับลดลงบ้างอาจจะที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะแต่ว่าคงไม่ได้ลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดเท่าไหร่แล้วก็ยังมีโอกาสกลับขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
พันสองสามร้อยเก้าสิบนะคะ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อะครับน่าจะกลับแล้วก็ไม่น่าต่ำกว่านี้แล้วก็อาจจะขึ้นมาทดสอบ
ถึงพันสี่
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ได้อีกครั้งนะครับ
ค่ะพันสามร้อยเก้าสิบนะคะพรุ่งนี้
ครับ
ค่ะฉะนั้นคนที่มีหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้อง
ครับ
take profit หรือว่าถือต่อคะ
คือตอนนี้คงต้องถือวัดดวงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเท่าที่เห็นเนี่ยวันนี้เนี่ยคือนักลงทุนรายย่อยเนี่ยทยอยขายกันละนะครับก็คือ take profit กันไปนั่นหมายความว่าถ้านักลงทุนรายย่อยขายเนี่ยมันต้องมีการ offset จากนักลงทุนประเภทอื่นไงซึ่งผมกำลังคาดหวังว่าจะเป็นนักลงทุนจากต่างชาติถ้าตัวเลขจากการซื้อสุทธิของต่างชาติในวันนี้มีนัยสูงยังมีนัยสำคัญเนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็น sentiment เชิงบวกได้นะครับ
อืมค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเองในส่วนของการแนะนำในวันนี้ก็คือยังไงคะ
ก็ถือต่อไปถ้ามีหุ้นหรือจะซื้อเก็งกำไรก็ลองดูนะครับ
ถือต่อไปถ้ามีหุ้น อ่า
ผมก็คงว่าไอเดียกลยุทธ์แบบเดียวแบบเดิมกับที่คุยกับพี่มอนเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าก็เราก็คงต้องเล่นตามน้ำคือทั้งซื้อหุ้นแล้วก็เปิดสถานะ
ค่ะ
long future ต่อไปนะครับ
ค่ะฟิวเจอร์นี่เป็นยังไงต่อฮะวันนี้ขึ้นมาสูงสุดเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดนะคะ
ก็ก็ถือว่าความได้เปรียบของ basis มันก็ลดน้อยลงแต่ก็ยังถือว่าถือว่าเอ่อยังยังยังมองว่าน่าถือ long ได้อยู่ครับยังถือ long ได้อยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยคือห้ามไป
ถือ
short นะครับถ้า short นี่อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ
อย่าเพิ่ง short ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมว่าถ้า
อืม
short เรารอมันหลุดลงเขาลงกันโดนทิ้งกันเละเทะแล้วค่อยไป short ตามน่าจะดีกว่าที่เราจะไปดัก short
อืม
เอ่อจากการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็การดูลูกค้าเทรด future มาตลอดห้าปีเนี่ยก็จะเห็นว่าลูกค้าจะเสียหายหนักเนี่ยก็ในกรณีที่ไปดัก short ในยามที่ตลาดเพิ่งปรับเพิ่มขึ้นนะครับอันตรายมากอันตรายมากนะครับ
ค่ะ อืมกรอบที่เกิดขึ้นสำหรับตัวฟิวเจอร์ที่เรามองทางด้านเทคนิคตอนนี้คือกรอบขนาดไหนคะ
คือในส่วนของ เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งสาม นะครับตอนนี้ความได้เปรียบเรื่อง
ค่ะค่ะ
basis มันมีน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังคงยังถือสถานะ ลองต่อไปได้นะครับพรุ่งนี้คิดว่าถ้าจะปรับลดลงคงไม่ได้ลงต่ำกว่า เก้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วโอกาสในการปรับเพิ่มที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ
อืม ก็ส่วนต่าง สามสิบ จุดนะฮะ
ครับ
โอ้โห ระหว่างกรอบบนกับกรอบล่างนะคะ คุณผู้ชมจับจังหวะดีๆ
ครับ
อาจจะขาดใจก็ได้
ครับ ครับ
อืม ค่ะ ส่วนท่านที่ short มาตอนนี้ก็คือไม่ต้อง short นะฮะ stop ลอยนะฮะ
ใช่ครับ
stop stop ไปเลยไหม
ใช่ครับ
หรือว่าเราซื้อตอนที่มันย่อพรุ่งนี้
ครับ คือถ้าผมว่า short ก็อย่างที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเราคุยกันว่าควรต้องทำอะไร
ค่ะ อ่าฮะ
ตัดขาดทุนไป
ถอยเลย
นั่นคือคำตอบเดียวใช่ ถ้าถ้าถามผมว่าตอนนี้ทำอะไร ในเมื่อเราขาดทุนเราก็ต้องตัดขาดทุนครับ
ค่ะ ชัดเจนนะ
ครับ
สำหรับคนที่เล่นฟิวเจอร์ต้องใจแข็งนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันไปช่างมันต้องถอยก่อนฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ ส่วนทองคำล่ะคะ
ทองคำก็ตอนนี้คงต้องปิดสถานะ long ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าผมกลัวซีเรียผ่อนคลายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำอะไร
ค่ะ
ทองคำคงต้องรอดูเฉยๆครับ
รอดูเฉยๆสำหรับทองนะคะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มีหุ้นตัวหนึ่งนะคะที่คุณตามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือบ้านปูนะคะ
ใช่ครับ
บ้านปูนี้ต้อง
บ้านปู ไอ บี แอล ก็ไปไปทั้งคู่อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ผมเชื่อว่ายังไปได้อีกนะครับ
ยังไม่ต้องซื้อวันนี้นะคะ
ก็
บ้านปูพรุ่งนี้
ก็อย่างอย่างอย่างครับ
ดีนะคะ
ครับ ก็อาจจะได้กินปันผลฟรีก็ได้ครับ ใครจะไปรู้
โอเค ถ้าซื้อล่ะ ซื้อตอนนี้ได้ไหม
ยังครับ ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
ครับ ถ้าซื้อผมว่าไปรอจังหวะซื้อวันพรุ่งนี้น่าจะดีกว่า เพราะตอนนี้หุ้นขึ้นมาเยอะแล้วครับ
อืม ได้จ้ะ รอซื้อพรุ่งนี้ย่อๆนะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะทุก